สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม วันนี้พามาดูต้นบักลิ้นจี่ครับผม เนาะ อยู่หลังบ้านเราก็เป็นปีนี้เป็นปีแรกครับผมนะ ต้นนี้นะครับนะ ก็จะมีเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศด้วยแล้วครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผม พามาเบิ่งซะก่อนครับผม ดูครับผม ปีนี้เป็นปีแรกนะครับนะ นี่ครับผม นี่คือต้นลิ้นจี่ครับผมนี่ เอ้ย สุดยอดครับ ไปครับผม ไปหากันต่อ เอาครับผม ดูครับผม ไปครับผม นู่นข้างล่างก็เป็นนะครับนะ ไป พาเดินไปดูครับผม เดินอ้อมไปเบิ่งครับผม <coughs> ว่าสิหลายสิน้อยปานใดนะครับเนาะ นี่ พาเดินมาฝั่งนี้ก่อนครับผมนี่ โอ้ย เบิ่งครับผม ต้นลิ้นจี่ครับผม นี่ครับผม กำลังเป็นลูกเป็นหมากเลยครับผมนี่ นี่ครับผม ผลงาน ปีนี้เป็นปีแรกนะครับนะ ที่ว่าจะได้ชิมดูครับผม ได้กินได้ชิม ทุกปีไม่มีครับผม ไม่เป็นครับผม ปีนี้จะเป็นปีแรกก็เป็นเยอะเลยครับผม <coughs> ดูครับผม เออ สุดยอดครับ นะครับผม ข้างบนเต็มเลยครับผม เอาครับผม มา เข้ามา เข้ามาดูข้างในนะครับเนาะ ก็จะรกๆ หน่อยครับผม นี่นะครับผม อยู่ข้างล่างก็เป็นนะครับนะ นี่ โอ้ย งามคัก งามคัก ดูนะครับผม พี่นะ อืด ดูครับผม ปาดโถ <coughs> ไม่ใช่หมดแค่นี้นะครับนะ เออ เนี่ย เดินครับผม ดูครับผม ดู หอยอยู่ที่ดินเต็มนะครับผม อันนี้อยู่ดินจุดินเลยครับผมนี่ เห็นไหมครับผมนี่ ผลงานจุขี้ดินเลยครับผม แน่นอนครับ ครับผม งามหลาย สุดยอด สุดยอด <coughs> โอ้ มีรังมดแดงด้วยครับผม รังมดแดงครับผม อึบ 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 ฝั่งนี้กำลังจะเป็นครับผมนี่ ฝั่งนี้ก็กำลังจะเป็นครับผม <coughs> เอาครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนานะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ